สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับยางรถนะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะไม่เคยรู้หรือไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก็ยางเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นรอยบาดนะครับ ก็จะเสี่ยง ต่อการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อาจจะยางระเบิดได้นะครับ เรามีวิธีแก้ไขนะครับ ก็จะเป็นทั้งรอยบาดนะครับ หรือจะเป็นรอยแตกลายงา ถ้าเป็นแตกลายงานี่ก็สามารถใช้ได้นะครับ สิ่งที่เราใช้ก็คือนี่ครับ เราก็เอาติดรถไว้เลยครับ เป็น กาวร้อนนะครับ เราก็จะหยอดไปเลยนะครับ เพื่อที่เขาแห้งแล้วก็ทำให้ยางติดกันนะครับ แล้วก็ ช่วยลดการ จะเกิดยางระเบิดได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการที่ร้านยางไม่เคยบอกเรานะครับ เพราะว่าเขาก็ใช้สูตรนี้กันนะครับ ก็จะเป็นรถสิบล้อ รถมอเตอร์ไซค์รถไถนานะครับ หรือรถกระบะนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ วิธีนี้ นี่ครับวิธีการทำครับเราก็จะ ใช้กาวครับหยอดบีบไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาแห้ง เนื้อยางเขาก็จะติดกันเองนะครับ นี่ครับป้องกันการเกิด ยางระเบิดนะครับ ก็เป็นรอย อันนี้รอยบาดนะครับ นี่ครับก็อยู่ทนนะครับ วิธีนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะรอแค่เขาแห้งนะครับ นี่ครับเป็นวิธีการป้องกันนะครับ ที่ หลายๆท่านอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ ครับก็รับรองว่าทนทานนะครับ คือ ไม่มีการฉีก มากไปกว่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าใคร เห็นว่าคอนเทนต์นี้ ดีนะครับ ก็ช่วยกด ติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ